อีก2ีนะครับเป็น40ตัวนะตอนนี้ผมก็มีอยู่9าใบนะเด็กนิดหน่อยจะฝากไปด้นะครับเดี๋ยวผมขอไดแยกไปฝากสักหน,นึ่งโอเคครับตอนนี้ผมก็ไปฝากมาแล้วนะก็ซื้อตั๋วไปเลย่นใ่งานกักนะ

元バンク先生の二番弟子だぞあなた、永久なら心強いぜ<え>あ、結構強い方じゃなかった

てなんか先陣切ったカマキリがやら俺は強者しか認めねえ。我々の船でずいぶんなめたマネをしてくれたなヒーロー単トップタイガーさんじ ーー目指せ俺は強者しか認めない我々の船に随分なめたまねをしてくれたな

ตัวนะก็บางคนอาจจะรู้ลงด่านนะ เกิด้นเะครับคุณอาเป็นทีกดดาวเลยเราได้เกียรวิวกันซูบอีกแล้วนะครับโอ้ยนี่ก็เป็นที่หันตัวนะครับเรือด้วยกัเราเล่นลงดันดันตัวไลฟ์ฟผมเยอะมากเลตอนนี้ ไม่เก่แทกไม่เนาหัวมากนี่ก็เอเดนกไม่นี่ยถ้ามีคนออกเอเดนเอเดนนี่มันออกถึง3ครั้งเลยนะคือในเซิร์ฟอะเอเดนคนที่อ่าสุ่มเลยเอเดนออกสครั้งเลย ヒーーロタンクトップタイガー上俺は強者しか認めねえ我々の船ぶんじゃん